คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย D-Link by King IT ประกัน Lifetime Forever 10 ปีก็เคลมได้ ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ ตอนนี้คุณนทีอยู่ในสายกับพวกเราเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีครับคุณนที
สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีครับนะฮะคุณนทีวันนี้เป็นสายสุดท้ายในการแข่งขันผีไม่มีน้ำนะครับแล้วก็รอบชิงชนะเลิศด้วย
ครับ
วันนี้
โอเคครับ
นะฮะคนสุดท้ายในกิจกรรมผีไม่มีน้ำในรอบชิงชนะเลิศก็คือคุณนทีวันนี้มากับเรื่องที่มีชื่อว่าเรื่องที่ยังไม่มีจุดจบถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
ครับ สวัสดีนะครับ ผีกะนะน่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนนะครับรู้จักกันดีแล้วก็ยิ่งในสมัยก่อนนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนางงามลิเกหรือว่านักแสดงต่างๆนะครับต่างรู้จักกันดีกับผีกะนะครับ
ครับ ครับ
แต่น้อยคนนะครับที่จะเคยได้ยินในวิชาที่ผมจะเล่าต่อในเรื่องต่อไปนี้นะครับ ขอเริ่มเลยนะครับคุณเบนซ์มีอาชีพเป็น PR รูปร่างหน้าตาสวย และเป็นผู้หญิงที่เก่งในรอบด้านนะครับ
ครับ
ผมและคุณเบนซ์ได้รู้จักกันและได้ร่วมงานกันในงานอีเวนต์หลายๆงาน คุณเบนซ์จะมีคู่บัดดี้ชื่อว่าคุณมิว คุณเบนซ์และคุณมิวครับสนิทกันมากจนถึงขั้นมีคีย์การ์ดของห้องซึ่งกันและกัน
อืม
เวลาไปงานนะครับก็มักจะรับงานคู่กันใช้ชีวิตแทบจะอยู่ด้วยกันตลอด
ครับ
เป็นที่ปรึกษากันในทุกๆเรื่องนะครับ ระยะเวลาผ่านไป7ปีผมและคุณเบนซ์ ไม่ได้เจอกันเลยนะครับจนกระทั่งเมื่อต้นปี67ที่ผ่านมา คุณเบนซ์ทักมาหาผมนะครับและเล่าเหตุการณ์ที่เธอได้ไปพบเจอให้ผมฟัง เธอเล่าว่าเมื่อกลางปี66ที่ผ่านมา มันเกิดเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นกับเธอ อยู่ดีๆเธอเริ่มมีอาการแสบร้อนตามตัวตามคอและตามใบหน้า
อืม
แรกๆนะครับคุณเบนซ์คิดว่าตัวเองนั้นน่าจะแพ้สารสเตียรอยด์ แต่ครีมหรือเครื่องสำอางทุกอย่างที่เธอใช้ล้วนเป็นแบรนด์ดังทั้งสิ้น ซึ่งเธอคิดว่ามันไม่น่าเป็นไปได้จึงรีบเข้าทำการรักษาทางการแพทย์ เพราะว่าอาชีพของเธอครับใบหน้านั้นสำคัญอย่างมาก หลังจากรักษาทางการแพทย์ไปแล้วครับปรากฏว่าอาการก็ยังไม่ดีขึ้น แถมใบหน้าของเธอครับเริ่มมีผื่นแดงขึ้น ทำให้เธอต้องยุติการรับงานเพื่อรักษาผิวหน้า
อืม
แต่ในความโชคร้ายนะครับยังมีความโชคดีซ่อนอยู่ ที่คุณเบนนะครับมีเพื่อนที่ดีอย่างคุณมิวคุณมิวคอยดูแลใส่ใจอยู่ตลอดเวลาพยายามหาที่รักษาให้หายามาให้ แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้น คุณเบนนะครับเริ่มรับรู้ถึงอาการแปลกๆความแปลกที่เกิดขึ้นกับเธอ
ครับ
เพราะว่าอาการของเธอครับจะหนักขึ้นในวันโกนและวันพระ แถมรอยแดงที่ขึ้นนะครับจะเข้มขึ้นมากในวันโกน
อืม
และรอยแดงนั้นนะครับหากมองดีๆมันเหมือนกับอักขระอะไรบางอย่างที่เขียนเรียงกันอยู่
อืม ครับ
ซึ่งคุณเบนซ์นะครับเริ่มสงสัยว่าเธอกำลังเจอกับอะไร จึงปรึกษากับคุณมิวว่าอยากไปรักษาทางด้านคุณไสย ซึ่งคุณมิวอะครับค้านอย่างหนักไม่อยากให้คุณเบนซ์เนี่ยไปเดินสายรักษาทางด้านนี้
อือฮึ
แต่คุณเบนซ์นะครับก็ยังยืนยันที่จะต้องรักษาทางด้านคุณไสย ทำให้คุณมิวอะครับเกิดอาการน้อยใจที่เตือนเพื่อนและเพื่อนไม่ฟัง และทั้งสองนะครับก็เริ่มห่างกัน คุณเบนซ์ตระเวนหาที่แก้ของตามที่ต่างๆ จนไปเจอพระป่ารูปหนึ่ง ทางพระป่าครับท่านได้ทำพิธีให้แต่ท่านก็บอกว่าท่านช่วยได้แค่บรรเทานะแต่ถ้าแก้ให้หายขาดเนี่ยท่านคงทำให้ไม่ได้ หลังจากผมนะครับฟังเรื่องทั้งหมดเนี่ยผมจึงแนะนำให้คุณเบนซ์นะครับลองเข้ามาแก้ของที่สำนักดู
อือฮึ
วันที่เข้ามาที่สำนักนะครับท่านพระครูแจ้งว่า คุณเบนซ์นะครับโดนทำวิชาผีนรลักษณ์
ครับ
ซึ่งวิชานี้นะครับเป็นวิชาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับผีกะ คือผู้ใดก็ตามที่โดนผีนรลักษณ์เลียหน้าเนี่ยใบหน้าจะเสียโฉม ซึ่งน้อยคนนะครับจะรู้จักวิชานี้เพราะส่วนใหญ่อะครับจะนิยมแต่วิชาผีกะ หลังจากการแก้ของที่สำนักไปแล้วครับคุณเบนซ์เริ่มมีอาการดีขึ้นอักขระเริ่มจางลงเริ่มกลับมารับงานได้ปกตินะครับ
อือฮึ
ส่วนคุณมิวหลังจากที่ทะเลาะกันไปนานเริ่มกลับมาดีกัน เรื่องนี้นะครับเหมือนมันจะจบลงได้ด้วยดีชีวิตควรจะดำเนินต่อไปได้ตามปกติ
ครับ อา
แต่ไม่ใช่กับเรื่องนี้ครับ
ครับ
คุณเบนซ์ด้วยใจอาฆาตและความแค้นในสิ่งที่ตัวเองโดนมาครึ่งปี คุณเบนซ์เริ่มตามหาของที่มาวิชาผีนรลักษณ์ จนได้ไปเจอกับอาจารย์ท่านหนึ่งครับจากคำแนะนำของเพื่อนที่รู้จัก เพื่อนคุณเบนซ์บอกว่าอาจารย์คนเนี้ยเป็นอาจารย์ที่เก่งมากๆและเพื่อนคุณเบนซ์เนี่ยได้แนะนำเพื่อนไปหลายคนแล้ว คุณเบนซ์นะครับเริ่มเข้าไปตีสนิทกับอาจารย์ด้วยการขอดูดวงเริ่มไปอาบน้ำมนต์เริ่มไปเสริมต่างๆไปบ่อยบ่อยๆไปทุกวันจนเริ่มสนิทกับอาจารย์ และด้วยความสวยของเธอบวกกับความสนิทกับอาจารย์ อาจารย์จึงแนะนำให้เธอทำพิธีเสริมเสน่ห์ให้ทุกคนหลงไหลหลงรักในตัวเธอ แต่มีเงื่อนไขครับรอบนี้อาจารย์จะทำให้ฟรีแต่คุณเบนซ์เนี่ยต้องยอมมีอะไรกับทางอาจารย์
ครับ ครับ
ซึ่งคุณเบนซ์นะครับยอมตกลงที่จะทำหลังจากวันนั้นเนี่ยคุณเบนซ์กับอาจารย์นะครับสนิทกันมาก คุณเบนซ์นะครับเห็นว่าเริ่มสนิทกันแล้ว
ครับ
จึงเริ่มลองขอเรียนวิชาผีนรลักษณ์จากทางอาจารย์
ครับ
ซึ่งอาจารย์นะครับไม่ปฏิเสธเลยยอมถ่ายทอดวิชาและวิธีทำวิชานี้ให้กับคุณเบนซ์
ครับ
แต่มีเงื่อนไขครับคุณเบนซ์เนี่ยต้องอยู่บ้านอาจารย์จนกว่าจะฝึกเสร็จซึ่งเป็นระยะเวลาประมาณ2 เดือน
อืม
ในระหว่างที่ฝึกวิชาอยู่ครับด้วยความสนิทกับอาจารย์คุณเบนซ์เนี่ยสามารถเข้าออกบ้านอาจารย์ได้ทุกซอกทุกมุมและคุณเบนซ์นะครับ ไปเจอกับอัลบั้มรูปถ่ายซึ่งเป็นอัลบั้มที่รวมรูปถ่ายของลูกศิษย์ครับที่มาทำพิธีต่างๆนานาที่สำนัก ด้วยการที่อยากรู้ครับว่ามีใครที่มาเสริมเสน่ห์แบบเธอที่สำนักนี้บ้าง
อืม
คุณเบนซ์จึงเริ่มเปิดดูอัลบั้มนั้น จนเธอครับต้องหยุดอยู่กับรูปใบหนึ่งซึ่งคนในรูปใบนั้นนะครับเป็นคนที่เธอรู้จักดี ใช่ครับรูปใบนั้นเป็นรูปของคุณมิว
อื้อฮือ
เธอเอารูปใบนั้นนะครับมาถามอาจารย์ว่าคนเนี้ยมาทำอะไร อาจารย์ก็บอกว่าแรกๆก็มาลงนะมาเสริมเสน่ห์ปกติแหละ หลังๆก็เริ่มมาจ้างกูทำคุณไสยใส่คนอื่น ที่มาให้กูทำก็วิชาผีนรลักษ์ที่มึงเรียนนั่นแหละ มันขอให้ทำใส่หลายคนอยู่ใครยอมจ่ายกูก็ทำหมด
โอ้
หลังจากจบการฝึกอะครับคุณเบนซ์ได้ทักกลับมาหาผมและเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ผมฟัง โดยเธอเกริ่นมาว่าเจอแล้วนะ พร้อมส่งรูปการเรียนวิชารูปการทำวิชาผีนรลักษ์ พร้อมทั้งบอกว่าเธอไปสืบจากเพื่อนคนที่แนะนำเธอไปหาอาจารย์มาจึงรู้ว่าเพื่อนคนนี้ ก็เคยแนะนำครับคุณมิวให้ไปทำพิธีที่สำนักนี้เหมือนกันเพราะว่าคุณมิวเนี่ยชอบมาระบายกับเพื่อนนะครับว่าตัวคุณมิวนั้นงานไม่ค่อยมี
ครับ
จะมีงานก็ต่อเมื่อมีลูกค้าครับมาจ้างงานคู่คุณเบนเท่านั้น ด้วยคุณมิวเนี่ยรู้ตัวว่าความสวยและความเก่งสู้คุณเบนไม่ได้เลยต้องการหาตัวช่วย แต่นะครับมันก็เกินเลยจนไปถึงการทำของใส่ ซึ่งในตอนนี้ครับคุณเบนบอกผมว่าคุณมิวเนี่ยยังไม่รู้ว่าคุณเบนรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว
อืม
และคุณเบนนะครับทิ้งท้ายกับผมไว้ว่า เบนจะทำให้มันรับรู้ถึงสิ่งที่มันทำกับเบน มันต้องรู้สึกเหมือนที่เบนรู้สึก ตัวผมเองนะครับได้แต่บอกคุณเบนว่าให้รอผลกรรมเถอะอย่าไปทำอะไรเขาเลย
ครับ
แต่การห้ามครั้งนี้นะครับก็ไม่มีผลอะไรกับเธอเลย ผมก็ได้เอาเรื่องเนี้ยไปปรึกษาท่านพระครูว่าเราควรจะทำยังไงดี ท่านพระครูท่านก็ได้บอกแต่ว่าถ้าคิดไม่ได้ก็ต้องปล่อยเขาไปตามชะตากรรมของเขา ซึ่งตัวผมเองอะครับก็ได้แต่ภาวนาให้เธอครับเปลี่ยนความคิดแล้วก็ยุติเรื่องที่จะทำทั้งหมด ก่อนที่มันจะสายไปมากกว่านี้ครับ ครับพี่นะในเรื่องมีประมาณนี้ครับ
โอ้โห หยุดเวลาฮะ7 นาทีกับอีก38 วินาที นะครับทันครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องนี้เรื่องที่ยังไม่มีจุดจบเนี่ยคุณมิวกับคุณเบนซ์ด้วยความเป็นเพื่อนกันถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ข้อสังเกตแรกคือคุณเบนซ์พยายามที่จะไปหาที่ถอนของแต่คุณมิวห้ามแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการทำครั้งนี้ในการที่จะไปถอนของหรือว่ารู้สึกแปลกๆกับตัวเอง
ครับ
ประเด็นคือเราบอกกันทุกครั้งว่าเอาจริงๆ คนที่อยู่ใกล้ตัวเราคือคนที่น่ากลัวที่สุด
ใช่ครับ
เราไม่ได้ระวังในตัวเขาเลย เราคิดไปถึงคนอื่นที่เป็นศัตรูแล้วว่าเฮ้ยเขาจะทำของใส่เราหรือเปล่าแต่คนที่อยู่ใกล้ตัวเราแต่ว่าต้องบอกกันนะฮะว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับ เป็นบางคนคนที่อยู่ใกล้ตัวเรามันเข้าถึงเราได้ง่ายและ เราไม่ได้สงสัยอะไรเขาเลยครับ โอ้โห
ใช่ครับ
นะเรื่องราวของวิชาผีนรลักษณ์ อันนี้เป็นของ
ครับ
ของทางฝั่งไหนเป็นของดำไหมหรือว่ายังไงครับขออนุญาตถาม
เป็นของดำไหมคือเป็นของทางวิชาสายภาคเหนือครับก็คือวิชาเนี่ยจะอยู่กับวิชาผีกะซึ่งวิชาผีกะครับจะเป็นวิชาที่เสริมใบหน้าเราให้เราดูสวยดูสง่าแต่ในการเสริมอะครับมันจะมีอีกวิชาหนึ่งที่เป็นวิชาตรงกันข้ามในการทำลายเหมือนกัน
อื ม ครับ ครับ อ๋อ
ครับ
นะอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งวิชาเป็นอีกหนึ่งศาสตร์แล้วกันครับแล้วก็ทุกวันนี้ผมขออนุญาตสอบถามได้ไหมว่าคุณมิวกับคุณเบนซ์
ครับ
เขายังคบกันอยู่ไหมครับหรือว่ายังไง
คือล่าสุดที่ผมคุยกับคุณเบนซ์นะครับก็น่าจะอาทิตย์ที่แล้วคุณเบนซ์บอกว่าเขากับคุณมิวเนี่ยคือคุณเบนซ์อะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไรก็คือคุยกับคุณมิวปกติ
อืม
แต่ในระหว่างการคุยนะครับคุณเบนซ์บอกว่าเขาอ่ะจะกำลังหาช่องทางในการเอาของบางอย่างอะครับมาทำคุณไสยผมก็แบบ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ
อืมแต่ว่าโอเค
ใช่
ถ้าวันนี้ถ้าคุณเบนซ์ฟังอยู่นะครับ
ครับ
เราอยากจะบอกว่า อย่าทำเลย อย่าทำเลย นะครับโอเคแหละเราโดนเขามานานนานแล้วเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเราคิดซะว่ามันคงจะเป็นกรรมของเราที่เราต้องโดนเรื่องราวแบบนี้แต่ว่าตอนนี้เราหลุดพ้นแล้วนะชีวิตต่อจากนี้ไปจนถึงไม่รู้อะอนาคต
ใช่ครับ
มันจะถ้าเราหยุดเรื่องนี้มันจะมีชีวิตที่ดีขึ้นมันจะไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาวนเวียนกับเรื่องราวพวกนี้แล้วผมเชื่อว่าปล่อยให้กรรมหรือว่า กฎแห่งกงกรรมกงเวียน มันทำงานของมันดีกว่าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รู้นะถ้าคุณเบ้นฟังอยู่นะตอนนี้นะขอให้ละเลิกเถอะครับขอให้อโหสิกรรมกันไปแล้วคุณก็จะได้ใช้ชีวิตแบบ
ใช่ครับ
สบายใจ ไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องราวที่ตัวเองได้ทำหรือว่าแก้แค้นคืนเท่านั้นเองนะครับขอบคุณคุณนทีมากนะครับ
ใช่ครับพี่นัท
ที่นำเรื่องนี้มาเล่านะครับบอกว่าเรื่องที่ยังไม่มีจุดจบก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องราวจะไปซ้ายหรือว่าไปขวา รอบทสรุปอีกทีหนึ่งแล้วกัน
คือครับพี่นัท
เชิญครับ
ครับคือผมอะแปลกใจอยู่เรื่องหนึ่งครับก็คือที่คุณเบนซ์อะส่งรูปให้ผมดูอะ มันเป็นวิชาที่ผู้หญิงนะครับไม่น่าที่จะกล้าเรียนคือเนี่ยผมน่าจะส่งรูปให้พี่น้ำฝนดูอะครับ
อืม
ก็มันค่อนข้างแบบ น่ากลัวเหมือนกันนะผมก็ไม่มั่นใจไม่คือแบบผมอะ ไม่คิดเลยว่าผู้หญิงอาจจะกล้าเรียนวิชานี้ ครับ
อย่างที่บอกก็คือ
ประมาณนี้ครับพี่นะ
ผมว่าจิตใจของคนเราบางทีมันน่ากลัวกว่าผีหรือว่าน่ากลัวกว่าไสยศาสตร์มนต์ดำอีกนะใช้คำนี้แล้วกันเพราะเราไม่รู้เลยอืม
ใช่ครับ
อ้าวโอเคขอบคุณมากครับพอเล่าจบแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
โอ้โล่งเลยครับเพราะว่าครั้งที่แล้วผมเกือบเกินเวลา
โล่งเนาะ ใช่ใช่เมื่อครั้งที่แล้วโอ้โหเวลาพอดิบพอดีเลยครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเหลือเวลาอีกเพียบเลยครับ7นาทีกับอีก38วินาทีฮะ
ใช่ครับพยายามกำชับเพราะว่าผม ไม่เคยเล่าเรื่องผีที่ไหนมาก่อนด้วยครับนี่ที่นี่น่าจะเป็นที่แรก
โอ้ยขอบคุณมากขอบพระคุณคุณนทีด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ